สวัสดีครับ ทุกทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ วันนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่ในเกมนะครับ ก็เขาประกาศมาใน Facebook ด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเดี๋ยวผมเข้าไปดูในเรื่องกล่องที่ผมเคยพูดไว้ก่อนนะ เมื่อวานนะผมได้กดซื้อไปแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะก็พูดอีกทีนึงนะครับว่ากล่องนี้มันคุ้มค่ามากเลยฮะ ควรจะซื้อนะ ถ้าเกิดเป็นสายเติมนะครับ ก็นี่ครับนี่ครับอ่าไปดูกันก่อนนะครับ นี่ครับผมซื้อเรียบร้อยแล้วฮะ ก็คือกล่องการันตี unit นะครับ แล้วก็กล่องการันตี vision card นะครับ ก็ได้หินเยอะนะครับ เนี่ยทั้งหินลุง ถ้าซื้อทั้งสองแพ็คนะครับ จะได้หินกลมทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ หินลุงหนึ่งก้อน แล้วก็หินของหินอัพธาตุพวกนี้ครับ ทั้งหมดอย่างละร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็กล่อง อี เอ็กซ์ พี ที่ขายแพงโคตรๆเลยนี่ด้วยครับ ก็แล้วยังมีนี่อีกด้วยนะฮะ ไอ Magic Size นะครับ สิบ อันนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ก็คุ้มมากเลยฮะ ผมจัดไปแล้วก็จั่วได้อ่าซีซ่ากับอ่าชิวานะครับ ถือว่าเป็นจั่วที่คุ้มค่านะครับ ผมก็ อ่ะโอเค ดีใจครับซีซ่านี่ก็อาจจะได้เห็นผมเลเวลเก้าสิบเก้า ในเร็ววันก็ได้ครับ ก็พยายามอัพอยู่นะฮะอ่ะเรามาดูเรื่องอัปเดตกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็เขาประกาศในเว็บนะ เดี๋ยวผมจะให้เว็บใน description ด้วยนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันแรกเลยนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือจะมี raid เข้ามานะครับ วันที่อ่าสิบ เดือนหน้านะครับ สิบ เดือนหกนะครับ ยังไม่บอกนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ซึ่งจริงๆแล้วระบบ raid อ่ะมันก็อ่าเป็นบอสที่ยากนะครับ ก็จะต้องเตรียมตัวที่ถูกต้องกับบอสมาสู้นะครับ รู้สึกว่าที่ผมเคยดูระบบ raid สามารถเล่น สอง คนได้โดยให้เอาทีมอ่าทีมละ สอง คนลงได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรอถึง สี่ คนนะ หรือจะเล่นโซโล่ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่ามีตัวที่สามารถฆ่าบอสได้นะครับ ก็คือระบบ raid เนี่ยจะเป็นประมาณว่าเมื่อเราตีบอสได้ หนึ่ง ตัวบอสก็จะ level up แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอไปถึงจุดหนึ่งบอสก็จะเก่งมากๆ เราก็จะไม่สามารถจบได้ในรอบเดียวได้นะ ส่วนที่ว่าบอสจะเป็นตัวอะไรเราก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้อีเวนต์มันมั่วไปหมดแล้ว ก็เลยต้องดูว่าเขาจะเอาตัวไหนมาก่อนนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นเรื่องแลกไอเทมนะครับ ก็จะมีไอเทมที่ให้แลกแล้วก็อาจจะยังไม่ต้องฟาร์มมากนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตสบายขึ้นนะ เห็นว่าในของ เจ พี นี่มีแลกพวกหินลุงได้ด้วยนะครับ แต่ค่าแลกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าขาดจริงๆก็มันก็พอไหวครับ อ่ะอันต่อไปนะครับ อันนี้บอกว่าจะมี add Anime Trailer เข้ามานะครับ ก็ไม่รู้ add มาทำไม แต่ว่าเอาก็เอาครับ <laughs> ต่อไปเป็น Battle Improvement นะครับ ก็คือระบบ Haste จะมาแล้วครับ ก็คือตัวละครที่ถูกตีนะครับ จะ haste ลดสอง ตัวละครที่ไปตีเขาจะ haste บวกสองนะครับ แล้วก็สกิลที่บวก haste นะครับเขาเขียนไว้ว่าจะทำให้อ่าเอฟเฟกมัน overlap กันนะครับ แล้วก็ทำให้ turn อยู่ต่อไปได้นะครับเนี่ยมีอ่าสกิลเช่น Taunting Blade Taunting Spell นะครับ หรือว่าอ่าสกิลไฮของนินจานะครับ แล้วก็สกิลเฉพาะตัวของหลาย ๆ ตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้ครับมีบอกแล้วครับว่าอ่าต่อไปเนี่ยครับจะไม่กลายเป็นไก่กันแล้วครับ <laughs> ดีนะครับก็คือมันจะไม่ลงไปถึง สิบ นะครับอ่าไม่ต่ำกว่า สิบ นะ Brave จะไม่ลงไปต่ำกว่า สิบ ตอนจบ battle นะครับ ก็คือก็คือจะไม่กลายเป็นไก่แน่นอนนะครับในใน battle ถัดไปนะอ่าต่อไปก็จะมีบอกว่าตัวละครที่ใช้เวทนะครับ จะไม่ค่อย cast วืดใส่ตัวละครแล้วครับอ่าแล้วก็ อันนี้ที่ดีที่สุดเลยครับก็คือจะมีเสียงมาแล้วฮะผมดีใจมากเลย ที่ตอนว่าผมกำลังเครียดว่าเออ global ทำไมต้องตัดเสียงตอนสู้ไปด้วยทั้งๆที่มันดีมากๆเลย แล้วพอไปเปิดเสียงของอ่า J ไปใช้เสียงของ เจ พี ก็ตัดออกไปด้วยเศร้าชะมัดเลย จริงๆ น่าจะคงไว้อ่าเขาจะเอากลับเข้ามาแล้วครับ ก็ดีใจครับอ่าต่อไปก็เป็นเรื่อง multi ห้อง multi quest นะครับ จะสามารถเตะคนได้แล้วฮะ ใครที่อ่าเอาตัวละครไม่ดีมาหรือ เอ เอฟ เค ก็จะโดนเตะได้แล้วนะครับ แล้วก็อ่า auto speed จะจะต่อต่อกันไปนะครับ บางทีอ่ะมันแบบเริ่มห้องใหม่แล้ว auto อ่า auto speed กับอ่า speed setting มันไม่ตามมาด้วยอย่างเงี้ยครับก็แต่ผมไม่เคยเจอนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนอื่นเจอไหม แต่เขาเขียนว่าเออต่อไปจะทำให้มันต่อต่อกันมาได้แล้วก็เออก็ดีครับ แล้วก็ในอ่าในกิลนะครับใน barrack อะครับอ่ามันจะที่ที่ไปนั่งกินข้าวเพิ่ม เจ พี อะครับอ่าเบเวอรี่ก็ยังเพิ่มเหมือนเดิมครับ แต่ว่า face อะครับจะจะสามารถเลือกได้แล้วครับ ว่าจะให้ลดลงหรือว่าให้เพิ่มขึ้นได้นะครับอ่าส่วน guild battle ก็เขาจะมีการปรับปรุงนิดหน่อยครับ ก็คือว่าถ้าเกิดดาวเสมอกันเนี่ยครับเขาจะดูว่าใครทำ damage ใส่ เอช พี ของฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่ากันนะ แล้วก็มีปุ่มอ่า Battle Record ให้กดดูได้แล้วนะครับอ่าส่วนอันนี้ครับสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของ Equipment นะครับ ก็คือต่อไปเราจะเลือก Type ของ Equipment เวลา craft ได้แล้วครับ ซึ่งเป็น patch ที่ทุกคนรอคอยแน่ๆฮะทำให้ทุกคนจะกลับมา craft ได้อาวุธที่อยากได้ได้แล้วครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจฟาร์มให้หูดับตับไหม้กันยิ่งกว่าเดิมได้เลยฮะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปเขาจะบอกว่าอ่าเขาจะให้เลือกได้ว่าจะทำให้เครื่องสั่นหลังจากจบจบการต่อสู้ได้เพื่อให้เตือนเราว่าเอ้ยมันจบด่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับ แล้วก็มีพวก improvement นิดๆหน่อยๆอะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่เหลือก็จะเป็น future update นะครับ ที่เรารู้อยู่แล้ว เช่นพวกผิดอ่า patch ปิด skill ของเวลาใช้ auto battle นะ หรือว่าแบบอ่ะเลือกว่าจะฟาร์มกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ auto repeat ทั้งหลายแหล่ได้นะครับอ่ะพวกนี้ก็เราก็มาดูรอเป็นอนาคตไปเพราะเขายังไม่บอกว่าจะเข้าเมื่อไหร่ส่วน patch นี้ผมคิดว่าน่าจะเข้าวันพุธนี้พร้อมลูเซียเนี่ยฮะใครรอลูเซียก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยฮะอ่าโอเคครับ คลิปวันนี้ก็สั้นๆครับ ก็จบเท่านี้ดีกว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ